SanMinifarm สวัสดีครับนะ วันนี้ก็มีอิหยังสิมาให้เบิ่งครับนะ ก็เป็นอาหารรูปแบบใหม่ บ่เชิงว่าใหม่ปานใดครับนะ จะลองเบิ่งครับนะ อันนี้ต้องลองครับนะ อันนี้ต้องลองว่าจะเป็นจั่งใดครับนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ เดี๋ยวตอนนี้เปิดน้ำอยู่ เดี๋ยวจักหน่อย เอ๊ะ จะเต็มละ ให้เพิ่นเต็มอ่างนะ ไปปิดนะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง พากันไปเบิ่งครับนะ เฮาจะให้อาหารชนิดพิเศษมื้อนี้ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดครับนะ ผลตอบรับเฮา มื้อแลงเฮาจะสังเกตอาการดูนะครับนะ นี่ครับนะ ให้เป็นข้าวน้ำท่วมนะครับนะ ข้าวน้ำท่วม บ่รู้ว่ากินแล้วจะเป็นจั่งใดครับนะ แต่เรื่องกินนี่บ่เหลือครับ ข้าวนี่กินอยู่แล้วครับนะ แต่ปัญหาคือมีน้ำท่วมนี่อาจจะเป็นเชื้อโรคแนวใดบ่ เพิ่นมีภูมิบ่ อันนี้ก็ต้องลองให้เพิ่นกินเบิ่งก่อนครับนะ สำหรับนี้ก็คำแพง สีไปสีมาออกเหลืองล่ะครับนะ ออกสีแม่ละ ออกสีเอื้อยละ ออกสีทวีทรัพย์ล่ะครับนะ สีก็จะคล้ายๆสีทองครับ สีทองเหลืองกว่านี่จักหน่อย สำหรับคำแพง มากินฟาง กินฟางแห้งครับ นี่ครับนะ เป็นลำข้าวน้ำท่วมครับนะ ก็จะประมาณนี้ กินไปกินมา ย่างไปย่างมาครับนะ ธรรมชาติ เปลี่ยนสายใหม่ครับนะ สายสะพายใหม่ให้สำหรับบุญโฮมนะ นี่ครับ เปลี่ยนหว่างเช้านะครับนะ เปลี่ยนให้ตันครับ บ่ได้เลื่อนครับนะ โอ้ ต้องแทงกันเลือดสนั่นครับนะ แทงกันจนเหย้าครับเนาะ ต้องสนสาดเพิ่นอยู่คือกัน แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดครับนะ มันปาดออกเลย <laughs> แทงแล้วบ่ได้ครับ ตอนแรกว่าพันเสือกอยู่ ปกติต้องพันเสือกนะครับเนาะ ปล่อยเพิ่นกินกัน ให้ไปกวนเพิ่น ย้านอยู่ครับเนาะ ปกติต้องพันเสือกดีๆ เอาผักหลอกหลีผักหยังมาพันแล้วก็ดึง ขนาดดึงยังสิบ่ออกครับ มันหลุดครับนะ หลุดบาดนี้ มันบ่สอดครับนะ นี่หมูน้อย สองน้อย เขาก็น้ำท่วมหลังบ้านนี่นะครับ แปลงหลังบ้านนี่แหละเนาะ นี่ครับ ตัดมาทดสอบมันก่อนนะครับ กินแล้วสิเป็นจั่งใด มื้อแลงนี่ มื้อแลงมื้ออื่นนะ เบิ่งลักษณะซ่อมกันไปครับนะ หญ้าก็หายากครับนะ ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ค่อยมี แล้วจะเอาอยู่นี่นะครับเนาะ จะเจาะกินสลับไปหรือจั่งใด กินมาก่อนนะบ่อยู่ครับนะ นี่คนบ้านกินแล้วก็บ่ค่อยอยู่ เรื่องกินดีบ่กินดีครับนะ ข้าวนี่กินดีอยู่ครับนะ เป็นข้าวเป็นฟางนะ เป็นลำฟางสดแล้วครับนะ มันได้เปลี่ยนครับนะ กินเบิ่ง ให้มันกินเบิ่งก่อนครับนะ ได้มารถเทรลเลอร์น้อยครับนะ รถแต๊กน้อยมาครับนะ มันดึงกินเอา เม็ดแดง นี่ครับนะ มาส่ำนี้ครับนะ ข้าวเป็นลำ เดี๋ยวจะทดสอบให้เพิ่นกินเบิ่งครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะใดครับนะ นี่ครับ ข้าวน้ำท่วมครับ ออกมาก็บ่ถอกครับนะ บ่ออกรวงครับนี่ ออกมาเอา ให้เบิ่งครับนี่ รวงก็จะประมาณนี้ครับนี่ ลีบครับนี่ ฟ้าว เอิ้นฟ้าว ลีบ เอาลองให้ อันนี้แก อ่อนๆ นี่มา นี่อ่อนๆ นี่มา เอาเร็ว อ่อนนี่แซ่บกว่า มันยังหยำอยู่ มันคาอยู่ มันคาอยู่ว่าซั่น กินดีเด้ บ่น่ะ กินเม็ดข้าว เบ้ย ไคแน่เด้ กินแล้วเป็นจั่งใดเนาะทิดเนาะ ขอให้สุขภาพดีคือเก่าเนาะ ฉีดยากันหมดแล้วล่ะ เอ้า เขียวๆ นี่เป็นจั่งใด โอ้ย มันคาอยู่ ผัดว่าอีกละ นี่เขียวนี่ใช้น้ำแดงขี้คร้านถือ บ่เอาครับ นี่ยังเอาแท้ครับนี่ นี่เอา เอาบ่นี่ บ่มันแซ่บบ่ เอ้ย ให้มันขี้ดื้อหน่อยเฮาบ่ครับ มา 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 หนีมา หนีมา หนี หนีเร็ว มา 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 Come on, come on. Come on, baby. Come on, come on, come on, baby. Come on, come on. Come on, come on, come on. สายเขาหลุดหมด เอ้ย เห็นไหม ขี้ดื้อน้อยกินบ่นี่ เอ้า มานะ ซิมบ่ เงียดแตน เงียดแตน กินบ่ <laughs> กัดเบิ่ง กัดเบิ่ง ยำ ยำ นี่เราของแซ่บ ยำ เออ เลียแล้ว เลียแล้ว เอา เอาแม่ทิด เออ นั่นละ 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 กำลังแซ่บ ฝึกไว้ กินข้าวดีๆ <laughs> อ่ะ ยำแล้ว ยำแล้ว เอ้ย เออ ยำเข้าไป ยำเข้าไป เออ ฝึกไว้ โอ้ ฝึกขี้ดื้อจะหน่อยเห็นเนาะ กำลังแซ่บ มัน มีเม็ดข้าวเนาะ มีน้ำนมนิดๆ เสียงหยำแล้ว เออ แล้วหยำเล่นไหมล่ะ หยำทั้งกำนั่นละ เอ้ย หยำน้อยๆ เห็นเขากินให้เบิ่งบ่นะ ปูน คำใหญ่ส่ำใด ปูน จะกินเป็นเสียบคือหยัง เอา นี่ น้ำลายกันกินบ่นี่ เอา นี่เขียวๆ นี่ อ่ะ น้ำแกงเฮา กินบ่ ยังบ่ทันชินครับ ยังบ่ทันชิน ทันได้ป้อนครับ มันมีหยังรอครับ รสชาติเป็นไง มันเป็นหยะๆ ไหม จะมีขี้ไคลน้ำจับบ้างนะ เอา เนี่ยเข้าไปใกล้ไมค์บ้างนะ ตื้นบ่ ตื้นครับ ตื้น มันตื้นเหรอ ให้ดูครับนะ นี่เฮ็ดจั่งใด๋สิได้กินนะ ฮะ เขียวๆ นี่เขียวๆ มา ยำมาแล้ว มาเอานี่ เอามา ยำมา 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 ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อยนะ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละของแซ่บ โอ้ เอาเลยบาด นั่นละ บ่เหลือ หวานจ้วย ปีใดก็ได้ฝึกกินข้าวตลอด บางก็บ่ทนตลาด หอมข้าว ข้าวอยู่ไสฮู้หมด เอ้ย ธรรมดานะ ปีนี้ก็ซ้ำปลูกข้าวเลี้ยงงัวอีกครับเนาะ วิธีการกิน เพิ่นบ่มีมือเนาะครับเนาะ เพิ่นก็กินหาลายกัดหน้ากัดหลังไป กัดออกเลย กัดบ่ กัดออก กัดออกมันแก่ กัดออกมันแก่ โอ้ บ่กัดครับ กรรมวิธีการกินโดยไม่ใช้มือครับเนาะ เพิ่นบ่มี เพิ่นก็จะกินจั่งซี้ อาจจะแซ่บแท้ เสียงหยังกุดๆ กัดๆ แซ่บซอซุ่มนี่วะพุ่น พุ่น พุ่น เขากินยังเล่นอยู่ครับนะ มา เต่าน้อย นี่ครับ จะไปขึ้นโคมเขาอีกเด้ ดื้อเด้ นี่ก็เป็นตะไคร้ใหม่ครับนะ ก็บ่แม่นเอาเปลี่ยนสาย เปลี่ยนเสือกใหม่ซื่อ สมโชค มื้อเช้าคือกันครับนะ สมโชคเพิ่นฮูเพิ่นใหญ่แล้ว เปลี่ยนง่ายครับเนาะ เปลี่ยนง่าย สมโชคก็เปลี่ยนแล้ว แม่แดงก็ว่าบ่ขนปานใดก็น่าจะปล่อยไว้ก่อนครับเนาะ แม่แดงทันได้เปลี่ยนเนาะ รอบนี้ครับเปลี่ยนสมโชคไปแล้ว ว่าสิบ่เปลี่ยนหรอกครับเนาะ มันขาดแล้ว เปลี่ยนซะให้มันแล้วนะครับ นี่ครับ กะจะย่างไปย่างมาครับนะ มันก็เปลี่ยนแล้ว ย่างไปย่างมาสำรวจพื้นที่ซะก่อนครับเนาะ ย่างไปย่างมา แล่นไปไสครับ อันที่ละแฮงย้านแฮงแล่นไปทั่วทีปครับนะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจักหน่อยครับนะ เอามาไกลละ นี่ครับนะ <sighs> ฮ้อน ร่มเย็นๆ ครับนี่ น้ำท่วมครับนะ น้ำท่วมขึ้นไปถึงนู่นแล้วครับนะ ตรงคอกฟางพุ้นแหละครับนะ ตรงนี้ก็ท่วมหมดครับนะ แปลงปล่อยด้านล่างนี่ครับ น้ำท่วมเขาจะบ่ออกรวงนะครับเนาะ ก็เป็นลูกเพิ่น พอเป็นลูกออกมาก็ลีบครับนะ นี่ครับ จะบ่ถอก บ่เคินบ่ถอกนะ บ่ออกรวง ตัวใดที่ยืนน้ำบ่ท่วมตรงที่มันตั้งท้องเนาะ เพิ่นม่านก็สิออกครับ เห็นบ่ จะบ่ครับนะ ก็จะเป็นจั่งซี้เลย ก็จะลองเพิ่นกินแล้วนะ ถ้าเกิดว่าจั่งใดจั่งหนึ่งก็จะเกี่ยวไปให้เพิ่นนี่ละ เกี่ยวไปสักหน่อยก่อนครับเนาะ นะ ด้านนู้นน้ำ ด้านล่างครับ ด้านล่างคือกันนะ น้ำเข้าครับนั่น ของนาข้างๆ ครับ ตัวนี้น้ำบ่เข้าครับ น้ำบ่เข้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับเนี่ย ทุ่งสีทองนั่นใช่ครับนะ ถ้าเขียวๆ หมู่นี้ครับนะ คือน้ำเข้าเลย น้ำเข้าอาจจะบ่ออกรวงนะครับนะ นี่ครับนะ นี่จะเป็นนาด้านข้างนะครับนะ นาน้องโอ น้องโอที่ปล่อยของพ่อศักดิ์นะครับ หลานพ่อศักดิ์นี่ครับเนี่ย ตรงที่น้ำบ่ท่วมมานะครับ บ่ท่วมตั้งท้องนี่ก็จะออกรวงแน่ครับนะ เอ้า เอาไปฮอดไสล่ะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาบ่ล่ะ โอ้ย พาไปเบิ่งเขาเมื่อกี้นี่ฮอดไสเนาะ เนาะครับเนาะ ว่าไปฮอดจนวิดแล้ว ได้ถ่ายไปครับเนาะ เนาะ เออ ลืมเช็คครับ เช็คบ่ได้นะครับ ย้อนหลังบ่ได้บาดนี้ เอา ก็จะให้ดูซ้ำอีกรอบนึงนะครับ แต่บ่ได้ลงไปเลิกหรอก เมื่อกี้นี่ ไปบ่ได้ส่องว่ามันถ่ายติดบ่ติดนี่เด้ ย่างลงไปเนาะ ตรงแปลงพุ้นนะครับเนาะ ถ้าติดก็สิซ้ำตัวนี้ครับเนาะ จะเกี่ยวด้วยด้านนู้นนะครับเนาะ นี่จะเป็นนาด้านข้าง เกี่ยวเข้าตัวนี้นะครับเนาะ นี่ถ้าน้ำบ่ท่วมมันก็จะออกรวงนี่ บ่ได้น้ำท่วมมันก็จะเป็นสันครับนะ เขียวๆ นะ บ่ออกรวงนะครับนะ นี่ครับ ก็เกี่ยวส่วนหมู่นี้แหละครับ มาให้ครับนะ นี่ครับนะ ตัวใดท่วมตั้งท้องนะ เมื่อกี้จักได้บ่ได้ บ่ได้เบิ่งครับนะ มันมาเบิ่งอีกเทื่อ เอ้า มันบ่ได้ต่อเนื่องนะครับนะ พุ้นครับ นะครับ แปลงด้านนู้นนะครับนะ เกี่ยว ก็จะลองเบิ่งครับนะ ถ้ามื้อแลง กินแล้วบ่มีอาการหยังกะจะเกี่ยวต่อครับนะ ถ้าเกิดว่าคันบ่คือกะต้องยกเลิกไปครับนะ ตอนนี้ทดสอบ ทดสอบซะก่อนนะครับเนาะ ทดสอบซะก่อน ให้มันกินซะก่อน ว่าจะมีพิษมีภัยบ่นะ ท้องเสียท้องร่วงบ่ คันบ่เป็นหยังก็ดีครับนะ เอา โอ้ย ย่างไปถ่ายยังบ่ฮู้จักสิซ้ำบ่ซ้ำครับนะ กอเบิ่งก็บ่ได้ซั่นเด้ วางเฮาเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้อะบ่ยาวปานใดครับนะ พ้อแต่หน้าเก่าๆ ก็อาจจะเบื่อได้ครับนะ <laughs> พ้อแต่ทีมงานงัวเก่าๆ บ่ทันได้ปล่อยครับเนาะ ข้าวในท่งก็เริ่มจะเกี่ยวแน่แล้วครับเนาะ เริ่มจะเกี่ยวก็จะรอประมาณเกือบฮอดต้นเดือนธันวาครับนะ ก็ประมาณ 20 กว่าพุ้นครับเนาะ 25 26 พุ้นละจึงน่าจะปล่อยได้นะ น่าจะนะ ตอนนี้ก็วันที่เท่าใดแล้วนี่ 13 14 แล้วบ่เนาะ 13 14 แล้วมั้งครับนะ วันจันทร์เนี่ย ศุกร์ 11 เสาร์ 12 อาทิตย์ 13 นะ จันทร์ 14 ครับนะ ถ้าบ่ผิดเนาะ นี่ประมาณนี้ครับนะ อาจจะกินข้าว เอาไปถืกใส่อีกเนาะมือเนาะ กินข้าวตัดน้ำท่วมมาก่อนครับเนาะ ถ้าบ่มีอาการหยังกะ บ่มีหยังกะ มีพิษภัยสำหรับงัวก็จะดึกแปลงหลังบ้านนี่แหละครับ สำบายครับ บ่ต้องไปหา เพราะหญ้าหายากครับนะ เอา ผมนี่สักก่อนครับเนาะ ทักทายกันนะ ก็จะทดสอบเบิ่งก่อนนะ ถ้าเป็นไปได้ดีก็จะมารีวิวให้เบิ่งอีกจักหน่อยครับนะ ถ้าบ่มีพิษมีหยังต่อเพิ่นก็ พอหลายแดดแล้วแห้งแล้วเนาะ ก็จะเอาตัวนี้แหละครับนะ หญ้าหมู่นี้แหละให้เพิ่นกินข้าวครับ ต้นข้าวน้ำท่วมนี่แหละ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ